สวัสดีครับ วันนี้เรามา ดูวิธีการใช้ searchable drop down list นะครับ ก็คือเวลาเรามี drop down ที่มีข้อมูลเยอะๆเนี่ยเราสามารถพิมพ์ข้อความไปบางส่วน เพื่อที่จะ มีแนะนำข้อความให้นะครับ ก่อนอื่นเรามาดู ตัวอย่างที่อันนี้เป็นเว็บ เป็น Excel เวอร์ชันเว็บไซต์นะครับ ที่เข้าในเว็บไซต์ เวอร์ชัน365 นะครับ เราทำ drop down list มานะครับ แล้วก็เอา error ออก ตรงเซลล์นี้นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันเว็บไซต์นะครับ มันจะ มีฟังก์ชัน Search ให้อัตโนมัตินะครับ ผมจะ ยกตัวอย่างนะครับ พิมพ์จอจาน มันจะมีข้อความแนะนำมาให้เลยนะครับ ถ้าเราพิมพ์เยอะมันก็ มีข้อความเยอะ มีข้อความให้มัน น้อยนะครับ อย่างเช่นปอปาก็จะมี 3 ตัวเลือกนะครับ เราก็สามารถ เข้าไป พิมพ์ได้ครับผม อันนี้เป็นเฉพาะเวอร์ชันที่เป็น อยู่ในเว็บไซต์นะครับ ที่ว่าเข้า office.com ครับผม แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปที่ว่า install ลงในเครื่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ มันจะไม่มี ฟังก์ชันนี้ให้ครับ ผมจะทำ drop down list ขึ้นมา แล้วก็เลือกซอส เป็นชื่อพนักงานทั้งหมดนะครับ แล้วก็เอา error ออก กดโอเค เข้าไปนะครับ มันก็จะเป็น drop down list ธรรมดานะครับ เหมือนกับเวอร์ชัน ก่อนๆหน้านะครับ เวอร์ชัน2019 เวอร์ชันก่อนๆนะครับ จะไม่มีฟังก์ชัน searchable นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นเวอร์ชัน desktop เนี่ยเราต้องมาพิมพ์สูตรเพิ่มนะครับ ซึ่งไม่ยากเลยครับ แค่ทำตามอีกไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นเอง ผมลบ เซลล์ออกนะครับ เราใช้ คำสั่งฟิลเตอร์นะครับในการเลือกข้อมูลนะครับ เราจะพิมพ์ข้อความไว้สั้นๆนะครับสำหรับทดลองสูตร ขั้นแรกนะครับเราใช้คำสั่ง search ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ search หาข้อความที่อยู่ใน เซลล์ B3 นะครับคำว่าวอแหวนสระอีนั่นเอง เรากดที่เซลล์ที่จะเลือกนะครับ ที่จะทำ drop down ลูกน้ำนะครับ แล้วตามด้วย drop down ทั้งหมดนะครับ อันนี้เซลล์นี้มันโดนบังอยู่นะครับ ผมกดข้างล่างนะครับ แล้วก็ค่อยเลื่อนขึ้นไป เซลล์ E3 นะครับ มันโดนบังอยู่ ผมกดเซลล์ E4 นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา เผื่อไว้เซลล์หนึ่งแล้วก็ใช้เมาส์นะครับ กดที่สีแดงแล้วก็ลากเข้าไปข้างบนนะครับ ตอนนี้จะ search ทั้งหมดในช่องสีแดงนะครับ e 3ถึง e 22กด enter ครับ มันก็จะขึ้นนะครับ ข้อความที่มีวอแหวนสระอิมันจะกลายเป็นตัวเลขนะครับ หรือว่าวอแหวนสระอิอยู่บริเวณอื่นมันก็จะ เป็นตัวเลขอื่นนะครับ แต่ถ้าไม่มีเลยเนี่ยก็จะเป็นคำสั่ง error นะครับ จะไม่เป็นตัวเลขอย่างตัวอย่างนะครับผม ทีนี้เราจะ ใช้คำสั่งเพิ่มอีกคำสั่งนะครับ เป็นคำสั่ง is number นะครับ เพื่อที่จะเช็คว่า บรรทัดไหนเป็นตัวเลขและบรรทัดไหนไม่เป็นตัวเลขนะครับ อย่างเช่นเลข 1 เลข 2 เลข 3 นะครับ ก็จะเป็น true นะครับ ที่เหลือถ้าไม่มีข้อความซ้ำกันมันจะเป็น false นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะใช้คำสั่ง filter นะครับ เพื่อที่จะโชว์ข้อมูลเฉพาะที่มันเป็น true นะครับ เป็นจริง ใช้คำสั่ง filter เซลล์แรกก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับ ลูกน้ำนะครับ ตามด้วย condition ก็คือเป็นสูตรก่อนหน้านี้นะครับ เป็น is number ช่องที่ 3 นะครับ ก็เป็น ข้อความกรณีหาไม่เจอนะครับ กรณีไม่มีข้อมูล ผมก็พิมพ์ ไม่มีข้อมูลไปนะครับ ไม่ฉะนั้นจะ มี error เกิดขึ้นครับผม วงเล็บปิด ปึ้งก็ได้แล้วครับ ผมมีคำว่าวิ แล้วก็ มันจะฟิลเตอร์ออกมาเป็น 2 ชื่อนะครับ วิชยาพรกับวิชยานะครับ วินิชยานะครับ เรามาทำ drop down ต่อนะครับ ไปที่ setting นะครับ ไปที่ list แล้วก็ sort ก็คือไปตำแหน่งตรงนี้นะครับคำสั่งฟิลเตอร์ข้างล่างครับผม อย่าลืมใส่เครื่องหมาย sharp ที่จะดึงข้อมูลทั้งหมดและ นำ error ออกนะครับ โอเคครับผม ลอง วินะครับ จะมี 2 ตัวนะครับ ก็คือมันจะดึงข้อมูล ข้างล่างคำว่าฟิลเตอร์นะครับ ในคอลัมน์ F ออกมา ลอง search เดี๋ยวผู้หญิงนะครับ ก็จะมี 3 คนนะครับ อภิชยาก็มีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผู้หญิงอยู่ข้างหลังนั่นเอง โอเคไหมครับ อันนี้ก็ ง่ายๆนะครับสำหรับใครที่จะมาทำ ทีนี้กรณีที่ เรามี drop down list 2 อันหรือ 3 อันเยอะกว่า 1 ตัวนะครับ สูตรนี้จะทำไม่ได้นะครับ เราต้องทำเพิ่มอีกนิดหน่อย ผมจะยกตัวอย่างนะครับ เรามี drop down list ข้างบนพิมพ์คำว่าวินะครับ ตัวนี้ก็จะ search ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะไปดึงฟิลเตอร์ตัวเดิมนะครับ ก็คือที่พิมพ์คำว่าวิไปนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะทำเนี่ยเราต้อง เพิ่มสูตรอีกนิดหน่อยนะครับ โดยทำให้ข้อมูลดังกล่าวเนี่ย เป็นแนวนอนนะครับ ข้อมูลก็จะวิ่งอยู่เป็นแนวนอน แล้วก็ เราจะมีฟิลเตอร์ ทุกๆบรรทัดนะครับ ใช้คำสั่ง transpose นะครับ เข้ามาไว้นะครับ มันจะเปลี่ยนข้อมูลจากแนวตั้งเป็นแนวนอนให้อัตโนมัตินะครับ แค่คำสั่งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นบรรทัดที่ 3 นะครับ ก็จะไปดึงข้อมูลฟิลเตอร์ที่ 3 นะครับ บรรทัดถัดมาบรรทัดที่ 4 ก็จะไปดึง ข้อมูลที่ตรงกันนะครับ มาแก้ตรง Data อีกนิดหน่อยนะครับ เห็นตัวเลข F3 ใช่ไหมครับ มี dollar sign ก็คือต้องการ fix ตำแหน่งเลข 3 ให้นำ dollar sign ออกนะครับ เวลาเราก๊อปสูตรลงมาเนี่ย ตัวเลข 3 ก็จะไม่ fix นะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นเลข 4 เลข 5 ไปเรื่อยๆ ส่วนตรงฟิลเตอร์นะครับ ก็ ใช้การลากสูตรออกมานะครับ ให้พอดีกันครับผม ผมลองลบนะครับ จะเห็นได้ว่าข้อมูลจะโชว์ทั้งหมดนะครับ ผมลองทำทีละตัวเลยนะครับ ปอปลา กดเข้าไปก็จะเจอ 3 ชื่อนะครับ มันจะไม่ตรงกันนะครับ วอแหวนสระอิ กดเข้าไปปุ๊บ 2 ชื่อครับผม แค่นี้เราก็จะได้ เป็น searchable นะครับ drop down list ที่มีข้อมูลได้หลายตัวนะครับ ใครจะประยุกต์ไปใช้อย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นเป็น search หาชื่อคน search หาชื่อจังหวัด ชื่ออุปกรณ์ เป็น inventory spare part เป็น อุปกรณ์หรือว่าข้อความต่างๆได้เลยนะครับ ในกรณีที่เรามีข้อมูลเยอะๆ เป็นร้อยเป็นพัน เราพิมพ์แค่บางส่วนนะครับ จะมีข้อความที่แนะนำมานะครับผม ก็หวังว่าจะเข้าใจนะครับ และก็ทำกันได้ครับผม ชีวิตเราก็จะง่ายขึ้นนะครับสำหรับถ้าคนที่นำตัวนี้ไปใช้ ข้อมูลดิบนะครับ สามารถหายไปได้นะครับ เพื่อที่จะ เกิดความสวยงามนะครับ ใครมีคำถามหรืออะไรก็คอมเมนต์ถามกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ